โอเคครับ สวัสดีครับทุกคนเนาะ ก็วันนี้เราก็มาวิเคราะห์จริงๆ จะมาวิเคราะห์นั่นแหละ แต่ว่า ติดธุระก็เลยไม่ได้วิเคราะห์ให้นะครับ มา อันนี้คือวิเคราะห์วันพฤหัสถึงวันศุกร์ถึงวันพรุ่งนี้เลยนะฮะ ก็ถ้าเรามาดูในส่วน indicator เนี่ย เรารู้ชัดเจนเลยว่าทองเนี่ยมันจะพุ่งขึ้นเนาะ ทองมันจะพุ่งขึ้นนะฮะ ในส่วน indicator มาเรามาดูอย่างนี้ดีกว่า ก็ เราจะเราจะมาวิเคราะห์สำหรับวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสนะครับ นี่คือประจำสองวันนี้นะสองวันนี้คือวิเคราะห์เป็นประจำเลย แต่ใครอยากได้การวิเคราะห์อย่างต่อเนื่องนะฮะ เข้ากลุ่ม วี ไอ พี ได้เลยนะครับ ก็เรามาวิเคราะห์ดีกว่าว่าจะเล่นอะไรบ้าง เราลงมาดูทองคำนะฮะ อันดับแรกเลยคือทองคำ ทองคำเป็นเทรนขาลง แล้วก็มันก็ลงมาเรื่อยๆครับ จนกว่ามันเบรกได้นะฮะ คำว่าเบรกได้ก็คือ ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้มันเบรกได้นะฮะ พอมันเบรกได้ปุ๊บ ตรงเนี้ยมันคือจุดไคลแม็กซ์ที่ปรับเป็นเทรนเทรนขาขึ้นนะฮะ ทองคำจะปรับเทรนขาลงได้ไหมคำถามนี้ก็ ไม่มีทีท่าที่จะลงนะ ไม่มีทีท่าที่จะลงนะฮะ ไม่มีทีท่าที่จะลงเลย เพราะว่า ยังยังคงไปต่อนะครับ แล้วก็ วางไว้นะฮะ ถ้าเราวางแบบนี้ไว้เราจะเห็นว่า เอ้ย ทองคำยังเป็นเทรนขาขึ้นนะ เพราะว่า อีอ่า indicator ตัว สองร้อย กับตัว ตัว สามร้อยห้าสิบ เนี่ย มันมันกำลังอยู่ในเทรนขาขึ้นนะฮะกำลังอยู่ในเทรนขาขึ้นเนาะ เอาง่ายๆเลยคือมันกำลังอยู่ใน ตำแหน่งที่เล่น buy อย่างเดียวอย่าเล่น sell นะฮะ ตำแหน่งนี้ก็ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ทองคำอย่าเล่น sell นะครับ เล่น buy อย่างเดียวนะฮะ ราคาที่ดีๆที่ที่จะรองรับการ buy ได้นะฮะ ถ้าเราใช้ตัว indicator นะฮะ อ่า เอ็ม เอ มันจะบอกเทรนขาขึ้นอย่างนั้นเรามาดูตัว Fibonacci ดีกว่า วัดข้างล่างขึ้นข้างบนเนี่ย ตำแหน่งที่ที่จะเล่นต่อไปเนี่ยคือ หนึ่งเก้า อ่า หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า นะครับ เป็นราคาที่ควรที่จะ เปิด order buy นะฮะ เพราะว่ามัน break เทรนใหญ่ไปแล้ว ถ้าเราไปดู สี่ ชั่วโมงเนี่ย สิ่งแรกที่เราเห็นเนี่ยนะฮะ ตอนแรกเนี่ยเราหวังว่ามันจะลง เพราะว่า trend line ตรงนี้มันจะสามารถทำงานได้ แต่ไม่เลยครับ เห็นไหม เราเห็นอะไรไหมครับ มันมันเบรกขึ้นไป คือมันเบรกขึ้นไปเนี่ย คือมันไปต่อแน่นอนนะครับ อ่า area ต่อไปที่มันจะไปถึงนะฮะ อาจจะเป็น หนึ่งเจ็ดสี่หก นะครับ หนึ่งเจ็ดสี่หก เนี่ยมันไปถึงแน่นอนนะครับ ก็อันนี้ทองคำนะ ฝากไปด้วยนะครับ ก็อย่าไปเล่น สวนมันนะฮะ ต่อมาก็จะเป็น อี ยู ในส่วนของ อี ยู เนี่ย เราดู สี่ ชั่วโมงอันดับแรกเลย สี่ ชั่วโมงเทรนขาลงนะฮะ ต่อไปไปดู สิบห้า นาทีนะ สี่ ชั่วโมงเนี่ยเราเราไม่ต้องวิเคราะห์อะไรมากละ เพราะว่า มันไม่สามารถเบรกได้ มันยังขึ้นต่อ มันยังขึ้นต่อ มันพยายามที่จะเบรกนะ แต่มันเบรกไม่ได้ มันจะเบรกอะไรก่อนรู้ไหม มัน break down down ก่อนเห็นไหม <coughs> ระวังขึ้นกับลงเนี่ย มันทะลุลงก่อนเห็นไหมมันมันมันให้สัญญาณการลงก่อนเนี่ยให้สัญญาณการลงก่อนพอให้สัญญาณการลงก่อนปุ๊บมันร่วงเลยเห็นไหม นี่คือการการดูนิสัยของของราคานะครับการดูนิสัยของราคา เรามาดูต่อครับนะถ้าเราไปดูสิบห้านาทีเนี่ยเราเห็นอะไร สิบห้านาทีเนี่ยเราเห็นว่าเทรนขาลงมันปรับไม่ได้พอมันปรับไม่ได้สิ่งแรกที่จะเกิดขึ้นคือมันทะลุ สิ่งที่มันทะลุเนี่ย มันเป็นแนวรับพอมันทะลุมันก็กลายเป็นแนวต้านเห็นไหม พอมันหวนกลับมาเนี่ยเราก็ทุบเลยพลับเลยนะฮะก็ร่วงลงมาตามที่คาดเอาไว้เลยนะครับนะฮะ ก็เราไปดูต่อครับ ไปดูต่อในส่วนของ อี ยู ก็ยังเล่น sell อยู่นะฮะแต่ก็ตอนนี้ไม่ดีเท่าไหร่นะถ้ามันดีดขึ้นเนี่ย sell ได้เลย จี ยู นะฮะ จี ยู จี ยู ยังเป็นเทรนอะไรเอ่ยดูสี่ชั่วโมงก่อน สี่ชั่วโมงเนี่ย Sto เนี่ยมันอยู่ล่างนะฮะ Sto มันอยู่ล่างเนาะ Sto มันอยู่ล่าง แล้วมันเคยเบรกอ่ามันเคยเบรกอ่ามันเคย break มันเคย break break ไปละ แล้วก็มันก็พยายามที่จะเบรกขึ้นนะฮะมันพยายามที่จะเบรกขึ้นเรามาดูอีกทีนึงว่ามันจะเบรกขึ้นได้ไหม อ่ามาดูว่าเบรกขึ้นได้ไหมถ้ามันเบรกตรงนี้ได้คือถ้าราคาสูงกว่านี้ได้เนี่ยผมว่าโอกาสที่มันจะดีดตัวขึ้นเนี่ยมีดีดตัวขึ้นไปไหนก็ดีดตัวขึ้นมานี่ฮะ นี่นะ มันจะดีดจากเส้นนี้มาหาเส้นนี้ก่อนนะฮะ พอดีดจากเส้นนี้มาหาเส้นนี้ก่อนมันมันจะมีแกลบเกิดขึ้นนะฮะราคา ของการวิ่งเกิดขึ้นพอราคาการวิ่งเกิดขึ้นอะไรอ่าอะไรต่อครับสิบห้านาทีเนี่ยมันต้องปรับขาขึ้นก่อน อย่างนั้นตอนนั้นอ่ะสิ่งที่ยืนยันได้ว่ามันจะเบรกได้คืออันเนี้ยเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นแล้ว ตอนนั้นเราเล่น buy อย่างเดียวครับ เล่น follow buy เลยนะฮะ follow buy อย่างเดียวเลยนะฮะก็อย่าเล่น follow sell นะครับ ไปต่อครับ ยู เจ ครับอ่ะในส่วน ยู เจ ตรงนี้ <coughs> ตอนที่มันปรับขาขึ้นเราก็เล่น buy ในตำแหน่งที่มันดีตอนที่มันปรับขาลงเราก็เล่น sell ในตำแหน่งที่มันดี ตอนที่มันปรับขาขึ้นเนี่ยตอนเนี้ยผมบอกได้เลยเล่น buy ได้ ยู เจ ยู เจ buy ได้เลยครับ ถ้าเราสงสัยอยากรู้อะไรที่มันชัดเจนกว่านี้เราไปดูสี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมงบอกอะไรเราเฮ้ยสี่ชั่วโมงบอกว่าเทรนขา ขาเทรนใหญ่เนี่ยมันปรับเทรนแล้วนะ และตอนนี้สิบห้านาทีมันปรับด้วยนะมันอาจจะดีตัวขึ้นนะอ่ะเรามาดูกัน ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะถ้ามันดีตัวขึ้นอ่าสิ่งแรกเลยนะฮะสิ่งแรกเลย สิ่งแรกที่เรามองเห็นคือ มันเบรกลงแต่มันไม่เบรกต่อ โอเคราคาต่อไปที่เราไปเช็ค นะฮะระนอบต่อไป ก็เป็นราคานี้ ถ้ามันลงมาก็ลงมาประมาณไม่เกินกว่า ห้าร้อย จุดนะครับ ถ้าเราเปิด buy แล้วรอ buy เพิ่มได้ เพื่อให้มันสวนกลับไป นะสวนกลับไปราคาที่รับก็จะเป็นหนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์เก้านะฮะ ถ้าเรา ตาม buy นะ แล้วเราไปไปสวนกลับเพื่อเพื่อไป sell ตรงนี้ได้นะครับได้ ยู เจ เล่น buy ได้นะ ตอนนี้มันเป็นการสวนอย่างอย่างดีเลยนะครับ ก็วันนี้เป็นการวิเคราะห์ ห้า สกุล นะฮะวิเคราะห์ ห้า สกุลเงินละ โอเค เหมือนเหมือนจะติด จี เจ นะ ผมกำลังติด จี เจ อยู่ <laughs> อ่ะติดยังไง อ่ะเรามาดูว่าติด จี เจ ติดยังไง จี เจ เนี่ยมันเป็นเทรนขาลง สี่ ชั่วโมงเทรนขาลงถูกต้องไม่ไม่เถียง ตำแหน่งการดีดตัวกลับถูกต้องไม่เถียง สิบห้า นาที <laughs> มันเป็น สิบห้า นาทีของของอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตำแหน่งที่มันที่มันกลับตัว แล้วมันไปนอน มัน มันต้องนอนอ่ะ พอมันต้องนอนปุ๊บ hedging ไว้ก่อน <laughs> พอ hedging ไว้ก่อนคือตอนเนี้ยบาลายแล้วมันติดมันติด sell ข้างล่างเลย ไม่ไม่เป็นไรนะ พอมันดีดตัวขึ้น ผมก็ไปทุบ sell ต่อร่วงมา โอเค เก็บกำไรแล้วตรงเนี้ย เมื่อก่อนมันเบรกใช่ไหม มันก็เป็นแนวรับโอเคเขาเรียกว่าแนวรับ เห็นไหมแนวรับใช่ไหม พอมันไม่สามารถเบรกแนวรับได้ อะไรเกิดขึ้นครับ พี่น้องครับ อะไรเกิดขึ้น ทุกคนเห็นภาพไหม มันจะเปลี่ยนเทรน <laughs> จี เจ จะเปลี่ยนเทรนทั้งๆที่ผมติด sell เออ สบายละ อืม คืออย่างนี้ มันไม่ใช่จะปุ๊บเลยเนี่ย มันต้องมันมันต้องมีการ sideway ประมาณนี้ก่อน มีการ sideway ประมาณนี้ก่อนนะฮะ ถ้าถ้าถ้าเทรนเปลี่ยนได้เนี่ย ผมต้อง buy คูณสอง buy คูณสองเลย แล้วก็ follow buy ไปปับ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 นะฮะห้าไม้ เอาห้าไม้แก้ให้ได้นะฮะ ประมาณนี้นะ โอเค อย่างนั้นก็ถ้าอยากให้มีการวิเคราะห์อย่างต่อเนื่อง อยากให้มีวิเคราะห์ทุกวันก็ช่วยอุดหนุนนะฮะ กันเยอะๆนะฮะ คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ